ข้าวนมแม่ อร่อยปะ อร่อยปะลูก เอาอีกมะ นี่ข้าวนมแม่ของผม โอ้โห จับมือป้าปุกเลยเหรอ ฮะลูก
ดู
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ศุกร์ที่ 15
ห้า
นะโชจิกินข้าววันนี้วันครั้งที่3แล้วครับ ครั้งแรกคุณย่าต้ม ครั้งที่2มาม่าต้ม ครั้งที่3ป้าปุกต้ม <laughs> 3หม้อเลย กินทุกหม้อเลย วันแรกคุณย่าใส่ซุปกระดูกหมูให้เนาะใช่ปะ
ไม่ใส่
ต้มซุปเอาไม่ได้ใส่เหมือนกัน แม้วันนี้หม่ามีใส่นมหม่ามีให้กินด้วย โอ้ยตะคุบตะคุบ
อือหืออือหืออือหือ
<laughs> ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆ ตอนนี้ให้กินช้อนเดียว เนาะ ตักขึ้นมาเอาช้อนซุปช้อนกลาง ตักแล้วก็ไปกองข้าวให้โชจิกิน
ดูสิหนูก็ยังปูดออกมาดิ ดู อืม
แล้วมีก็เอามือเลอะมือเลอะ
โอ้
แล้วมีก็ไปใส่ตะแกรงบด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 ให้2รอบ ให้โชจิอ้ำไอเลอะไปหมดแล้วลูกเอ้ย กินดีๆ กินดีๆ ไม่งั้นจะไม่ให้กิน
อ่ะลูก
อ้ำ
อ้ำ อืม
เหมือนชอบกินของเมื่อวานมากกว่าเลย ปะเมื่อวานกินเร็วกว่าปะ
อืม อืมเขาไม่กระดุกกระดิก
วันนี้ยุกยิกยุกยิกอะไรก็ไม่รู้
หัวเขายังเงือกขึ้น อืม
อ้ำ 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 กินไปครึ่งนึงแล้ว กินเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เออเนอะจริงๆเราป้อนไปต้องป้อนน้ำไปด้วยป่ะหรือไม่ต้องอะคะพี่ปุ๊ป้อนข้าวแล้วค่อยกินน้ำทีเดียวไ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 ว โช ไม่บ้วน
เอาน้ำก็ได้ กลัวเขาปูดออกมาแต่ดิ มันก็เลอะหมด อือหือ
งอม <laughs>
เคี้ยวเคี้ยวหนูก็กลืนสิ อืม
ยังไม่หมดปากเลย ป้าปุกใจเย็นๆ ป้าปุกค่อยๆป้อนครับ
อือหืออือหือดูสิ
จะกัดช้อน กัดแล้วสนุกใช่ป่ะ งับแล้วมันสนุกเหงือกใช่ป่ะ ไอ้เห็นไหม
ปอดปอดออกมาทำไมหนูนะ
ไม่ใส่นมอร่อยกว่าใช่ไหม <laughs>
<laughs> ดูดูกลืนก่อนหนูกลืนก่อน
เหมือน2วันแรกกินง่ายกว่านี้ป่ะ
ก็ธรรมดานี่แหละ
ก็เหมือนกัน
เออตะขุบตะขุบ เขาจะกินเยอะๆไง
กินเยอะๆแล้วมันก็หลุดออกปากมาลูก
เออนั่นแหละ
หรือเปล่า
โอ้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 
อ่ะ
อืมอืมอืม โอ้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 อะลูก
อะไรอ่ะไม่เอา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 ช้าก็โวยวายดูสิ
อืม
ดูลูกหมูสิ ลูกหมู
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาไม่งอแงไม่งั้นไม่ให้กินนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ได้นะลูก
อืมอืมอืมดูดูดู
โชว์จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โอ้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 
ไม่เอาไม่เอา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว <laughs> ไม่ให้หมด โอ้โอ้โอ้หมดแล้วหมดแล้วเหลือซ้อนเดียวโอ้
อ่ะอ้ามอ้ามอ้าม อ้าม อุ้ยอุ้ย
ขา
โชว์ อุ้ยหมดตัวใหญ่
โอ้โอ้เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวลูกเคี้ยว
โชว์โชว์โชว์
เคี้ยวเคี้ยวลูก
คืออยากกินหรือไม่อยากกินนะลูก
โอ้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  ดูสิ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวลูกเคี้ยวเคี้ยว
อยากกินนมมากกว่า
อยากกินนม
วันนี้อยากกินนม
อืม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 
โชว์ หมดแล้วหมดแล้วเสร็จแล้ว
หมดแล้ว
ทำไมได้รสชาตินมเลยจะกินนมเลยเหรอฮะลูก
กลืนสิลูกกลืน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 อ่ะชุนชุนชุน
อ่ะ อ่ะอีกคำเดียว อืม ก็จะเอาอะ
ไม่ทันใจไงกิน เขาก็บอกว่า
ดูดิ ยังไม่อยู่ในปากอยู่เลย
มันเป็นน้ำเฉย
อ่ะเสร็จแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
ๆโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหลูกดู
โอ้
ดูมันเยิ้มหยดผ้าหมดเลยลู
โอ้
ก หมดแล้วใช้เวลา5 นาทีครึ่งมื้อนี้